สวัสดีครับ ผมสิบตำรวจตรีภวิพันธ์ศักดิ์ครับ รหัสนักศึกษา หกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองศูนย์เก้าเก้า คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เสนอ อาจารย์ธนวัฒน์พิสิทธิ์จินดาครับ ในวิชากฎหมายอาญา ภาคพิเศษ รหัสวิชา LLR หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง กลุ่มเรียนที่สองครับ กฎหมายอาญาคือกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ กฎหมายอาญาก็คือข้อกำหนดกฎกติกาเกี่ยวกับการแสดงออกทางพฤติกรรมของมนุษย์บางประการ ซึ่งกติกาดังกล่าวนะครับ อาจอยู่ในระบบรูปแบบการห้ามทำหรือการให้ทำนะครับ ทางนี้ขึ้นอยู่กับบริบททางสังคม ตัวอย่างนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ สามศูนย์หนึ่งหนึ่งทับสองห้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ จำเลยเข็นรถจักรยานยนต์นะครับของผู้เสียหายไป หนึ่ง เมตรนะครับ แต่ผู้เสียหายนะครับมาพบเห็นก่อนนะครับ จึงทิ้งรถแล้ววิ่งหนีไปนะครับ ถือว่าเป็นการครอบครองและเคลื่อนย้ายทรัพย์สินไปในลักษณะที่พาเอาไปแล้ว จึงเป็นความผิดฐานลักทรัพย์สำเร็จนะครับ ตามมาตรา สามสี่สี่ นะครับ กล่าวว่ากล่าวคือผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือเอ่อที่ผู้อื่นเป็นเจ้าของร่วมอยู่ด้วยนั้นไปโดยทุจริตนะครับ ผู้นั้นถือว่ามีการกระทำความผิดฐานลักทรัพย์นะครับ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทครับผมนายกต้องการฆ่าตัวตายนะครับ นายกจึงได้นำเชือกแขวนคอตนเองกับต้นไม้เพื่อฆ่าตัวตายครับ แต่ปรากฏว่ากิ่งไม้นั้นหักครับ เพราะรับน้ำหนักตัวของนายกนั้นไม่ไหวครับ ด้วยเหตุนี้นายกจึงไม่ตายครับ ท่านเห็นว่าการกระทำของนายกดังกล่าวนั้นมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาเกี่ยวกับความผิดต่อชีวิต มาตรา สองแปดแปด ถึงมาตรา สองเก้าสี่ หรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ นะครับเอ่อจากการวิเคราะห์นะครับก็คือสำหรับฐานความผิดฆ่าผู้อื่นตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองแปดแปด นะครับ ตรงวัตถุแห่งการกระทำนะครับ จะต้องเป็นผู้อื่นนะครับ แต่ในข้อเท็จจริงนะปรากฏว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผู้อื่นครับ แต่เป็นตัวของนายกเองนะครับ ซึ่งเป็นผู้ลงมือกระทำการฆ่าตนเองด้วยเหตุนี้นะครับ การกระทำของนายกนะครับ จึงขาดอองค์ประกอบภายนอกของมาตรา สองแปดแปด นะครับ แล้วก็มีข้อสงสัยว่าเช่นนี้นายกจะมีฐานความผิดฆ่าตัวตาย พยายามฆ่าตัวตายหรือไม่นะครับ ก็คือคำตอบคือไม่มีนะครับ เนื่องจากฐานความผิด ฆ่าตัวตายหรือพยายามฆ่าตัวตายนั้นไม่มีบัญญัติไว้ในความผิด ตรงตามหลักของประมวลกฎหมายอาญามาตราสองวรรคแรกนะครับ โดยสรุปก็คือ นายกนั้นไม่มีความผิดใดๆเลยใน ประมวลกฎหมายอาญาครับ ครับผมในส่วนของหัวข้อความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรม จริยธรรมความเสียสละและซื่อสัตย์สุจริตนะครับ ความตระหนักในคุณค่าและคุณธรรมเรื่องความเสียสละและความซื่อสัตย์สุจริตนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งใน ต่อการบังคับใช้กฎหมายอาญานะครับเพราะว่า เป็นพื้นฐานนะครับที่ทำให้พลเมืองนั้นเคารพกฎหมาย หลีกเลี่ยงการกระทำผิดนะครับ และมีส่วนร่วมในการสร้างสังคม ที่สงบสุขและเป็นธรรมนะครับ การมีจิตสำนึกเช่นนี้นะครับก็จะเป็นการช่วยลดอาชญากรรมนะครับและส่งเสริมความยุติธรรม ในระบบกฎหมายครับผม ในหัวข้อของความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะครับ ความมีวินัยตรงต่อเวลาและความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมนะครับเป็นพื้นฐานสำคัญของการปฏิบัติตามกฎหมายอาญานะครับเนื่องจากกฎหมายอาญานั้นนะครับเน้นในการลงโทษผู้กระทำผิดนะครับซึ่งมีความมีวินัยนะครับจะทำให้คนนั้นไม่ละเมิด กฎหมาย นะครับและ ในขณะที่รับความรับผิดชอบต่อตนเองหมายถึงการที่รับผิดชอบของ ผลการกระทำของตนนะครับ และความรับผิดชอบต่อสังคมคือการคำนึงถึงผลกระทบต่อผู้อื่นนะครับ และส่วนรวมนะครับ การละเมิดกฎหมายอาญานะครับก็แสดงถึงการขาดวินัยและ ความรับผิดชอบครับ ต่อไปในส่วนของ ความ มีภาวะเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนะครับความสามารถทำงานเป็นทีมนะครับการเคารพสิทธิและการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นครับ การเคารพกฎระเบียบและข้อบังคับต่างๆขององค์กรและสังคมนะครับ การเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดีนั้นแล้วก็การทำงานเป็นทีมนะครับการเคารพสิทธิผู้อื่นและการเคารพกฎหมายอาญานั้นเป็นคุณสมบัติที่สำคัญในการอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ และการทำงานให้มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งต้องอาศัยทักษะการสื่อสารการตัดสินใจการเห็นอกเห็นใจนะครับการมีคุณธรรมและการปฏิบัติตามกฎหมายและข้อบังคับที่ได้กำหนดไว้ครับ หัวข้อครับ ในฐานะนักศึกษากฎหมายอาญานะครับ ท่านคิดว่าคุณลักษณะใดของนักนิติศาสตร์นั้นครับที่สำคัญที่สุดในการทำประโยชน์แก่สังคม และเหตุใดจึงควรมีลักษณะนั้นนะครับ ผมคิดว่าการยึดมั่นนะครับ ในความยุติธรรมและจริยธรรมนะครับ เป็นหลักการที่ทำให้ระบบกฎหมายนั้นน่าเชื่อถือนะครับ ทำให้สังคมนั้นสงบสุข และปกป้องผู้ที่อ่อนแอจากการถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับ นอกจากนี้ครับ นักนิติศาสตร์นั้นนะครับยังต้องมีทักษะการวิเคราะห์ และการตีความกฎหมาย ความละเอียดรอบคอบนะครับ ทักษะการสื่อสารที่ดีนะครับ และความอดทนครับ เพื่อนำ ไปสู่ความยุติธรรมมาสู่สังคม อย่างแท้จริงครับ